อุทิศอย่าได้มีความผิด กล่าวจาโจ่งแจ้ง
เพิ่มคำว่าได้พร้อมเด้อแม่ เพิ่มคำว่าได้พร้อมเด้อ อย่าได้มี อันนี้มันเขียนว่าอย่าได้ซื่อๆ
เออ ได้เบิดลูก สาธุทิศ อย่าได้มีความผิด กล่าวจาโจ่งแจ้ง กล่าวจาโจ่งแจ้ง ทั้งผืนดินผืนน้ำลมไฟธาตุสี่ ตื่น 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 กวนคน กวนคนแต่เช้า
ทั้งผืนดินผืนน้ำ
ทั้งผืนดินผืนน้ำลมไฟธาตุสี่ ให้พอดีสู่เรื่องอย่าเคืองข้องปองคา ให้พอดีสู่เรื่อง ให้พอดีสู่เรื่องอย่าเคืองข้องปองคา คุณ 16 แผ่นฟ้า คุณ 16 แผ่น คุณ 16 สารนอแผ่นฟ้า สารนอ คุณ 10
อย่าอิหยังก็แม่
อย่าเคืองข้องปองคา คุณ 16 สารนอแผ่นฟ้า แผ่นฟ้า 15 แผ่นดิน 15 แผ่นดินดำ ทั้งคุณศีลคุณธรรมทั่วแดนดินฟ้า โอ้ย เสียงเข้าห้องบ่เนาะ ได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ เสียงแหบ
คุณ 16 สารนอ
คุณ 16 สารนอแผ่นฟ้า 15 แผ่นดินดำ ทั้งคุณศีลคุณธรรมคอย โอ้ย น้ำถือกันอยู่แล้วเหม็นอับเว้ย
15 แผ่นดินดำ
15 แผ่นดินดำ ทั้งคุณศีลคุณธรรม ว้าย ตื่นแต่เดิกแท้นอ ว่าตื่น แม่ยายทองแปนตื่นแต่ 5 ทุ่มมาก็นอนฟังข่าว นอนฟังข่าวไปข่าวมา ตี 4 บ่ฮู้เมื่อ <laughs> ตี 4 แล้วก็
ทั้งคุณศีลคุณธรรม
สมชื่อว่าผู้เฒ่าเนาะ กินหน่อยนอนหน่อยเพิ่นว่า ทั้งคุณศีลคุณธรรม คุณศีลคุณธรรมทั่วแดนดินฟ้า ดินฟ้า คุณศีลห้าทั้งศีลแปดต่อ แปดต่อทั้งศีล 10 ให้พ้อสาแต่สิ่งดี ทั้งคุณศีลคุณธรรมแล้วบ่
คุณศีลคุณธรรมทั่วแดน
ทั่วแดนดินฟ้า ทั่วแดนดินฟ้า คุณศีลห้าทั้งศีลแปดต่อ ทั้งศีล 10 ให้พ้อสาแต่สิ่งดี ศีลห้าศีล 10 บ่ ทั่วแดนดินฟ้า ศีล ทั่วแดนดินฟ้า คุณศีลห้า คุณศีลห้าทั้งศีลแปดต่อ เจ้ามันไข้ได้ กลางเว็นเจ้าหาอยากนอนเจ้าก็ได้นอน ข้อยติ คันเข้าห้องอัดแล้วบ่ได้นอน
แปดต่อทั้งศีล 10
ทั้งศีล 10 ให้พ้อสาแท้สิ่งดี ลำมื้อนี้ให้มี ให้มีหน่วยมีเม็ด เม็ดเพิ่นก็เม็ดวัดไม้วัดตอกเพิ่นน่ะ เม็ดมันก็สระเอ มอม้า เลข 8 อยู่เทิง ดอเด็กจึงเป็นเม็ด อันนี้เม็ด ถืกคักอักขระ
10 ให้พ้อสาแท้
ทั้งศีล 10 ให้พ้อสาแท้
สาแท้สิ่งดีนะ
เออ สาแท้สิ่งดี โอ้ย เออ
ให้มีหน่วย
สาแท้สิ่งดี คันลำมื้อนี้ให้มี ลำมื้อนี้ให้มีหน่วยมีเม็ด กินขนมแต่เดิกก่อน
ให้มี ให้มีหยังแหน่แม่
ให้มีหน่วยมีเม็ด ให้มีหน่วยมีเม็ด ให้มีเผ็ดมีเค็ม เติมเต็มลงเลย ขนมอีหยังจะมาห่อหนาแท้ ไขก็บ่ออก เอาหำกิน กรอบ
เติมเอาไว้
เติมเต็มเอาไว้ โอ้ย แซ่บแซ่บ เออ
คูณสอง คูณ 200 บ่แม่
เติมเต็มเอาไว้ คูณ 227 ศีลให้ ศีลเพิ่นเอาบ่จุขอย ลุกเดิกกินเดิก มันหิว คูณ 227 เคยได้บวชอยู่บ่ครับ
เคยอยู่ครับ
บวชเป็น
บวชเป็นเณร
บวชเป็นเณร คูณ 227 ใช่ล่ะ
นี่ครับ 27 ศีล
27 ศีลให้ของพระสงฆ์จง ของพระสงฆ์ เอาก็ได้ครับ คูณ 227 ศีลให้ของพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงได้มาหุ้มห่อเฮียง
เป็น
เป็น
ที่บ่
สุมห่อเฮียง คันเป็นพี่เลี้ยงลำบอนธรรมะ แม่ใหญ่คือลูกแต่เด็กแต่สบายเนาะ แม่ใหญ่นอนบ่หลับ ลำบอนนำ ลำคันเอาในจะก็เป็นลำบอนในธรรม คุณพระสงฆ์ องค์เณร ลำบอนธรรมะ คุณพระสงฆ์องค์เณร คุณพระสงฆ์องค์เณรแม่ชีนำพร้อม ให้เขียวก่อนใบอ่อนนี่ก่อน ทองนั่น
ย่อมือน้อมวอน
แม่ชีนำพร้อม แม่ชีนำพร้อม ย่อมือน้อมวอนหา ไวๆ ขอให้มา ซอยไหวลำได้ อย่าคา คิดว่ามันม่วนแต่บ่เฮียนลำจั่งอยากมา มันยากคือหยังตั๊ว
วอนหาไวๆ ขอให้มา
ยากจนเด็กน้อยอยู่เฮือนแม่มันบ่เฮียนมันน่ะ มันว่า กลอนกะกลอนยาวๆ มันว่า
ซอยไหวลำได้ อย่าคา
มันซั่วหลาย ลูกหมอลำบ่เป็นหมอลำ พ่อแม่นี่เป็นหมอลำนะ
ลำได้อย่าคา
ฟ้าวเฮียนเอาซ้ำบ่ทันเฒ่าทันแก่ เฒ่ามานี่บ่ขี้คร้าน เรื่องสิดูบ่ คือแม่นี่ดูแต่ได้เฒ่ามา แต่น้อยหนุ่มซุ่มกำก็คร้านแน่อยู่ คือบ้านน่ะ
ขอให้แจ้งเจิดจ้า
โอ้ยกินแล้วก็กินน้ำกินน้ำครับมันสิอากาศเขามันสิบ่แซ่บ
ครับครับไว้โลดผมบ่ทันได้อยากเทื่อ
กินไปซะแล้วเนี่ยมันคนลุกดึกเนาะลุกดึกแล้วมันก็ท้องว่างตัว ว่าลูกดึกตั้งแต่แม่ใหญ่ก็บ่แม่นตัวนี้
โอ้ยแสงเจิดจ้า
ลำดวนกำลังเบิง
อย่ามีบ่อนสงสัยติแม่
เออใช่ละ
นะครับ
อย่ามีบ่อนสงสัยลำแนวใด ให้ของไปแนวนั้น อย่ามีบ่อนสงสัย ลำแนวใดให้ของไปแนวนั้น
อย่ามีบ่อนสงสัย
ลำแนวใดให้ของไปแนวนั้น หางเสียงพร้อมเด้มจังสิม่วนบ่แม่นสิว่าลำแนวใดของไปแนวนั้น ลำแนวใดให้ของไปแนวนั้น แนวลูกคู่ลูกคู่ลูกคอเฮานี่ต้องเอื้อนเอื้อนมันจังม่วน ลำโปกโปกไปมันบ่อึดได้หมอลำน่ะมันลำบ่ถึงหูคน ว่าหนังโตก็ว่าตัวหนังสือก็ให้มันขาด
ลำทั้งสั้นทั้งยาวทั้งลอง
ให้เป็นของของน้อง <coughs> ให้เป็นของของน้อง มาเฮียนนำแม่นี่20กว่าคน บ่ได้แม่จักคน เว้าสิว่าเว้า พ่อดวงจันทร์หน่อยแล้วว่า ลูกศิษย์เจ้าสิบ่ได้เจ้าจักคนเด้อแล้วว่าเป็นหยังล่ะพ่อดวง เพราะว่าเจ้านั่น มันไปเรื่อยๆแล้วว่าไปแปลกๆไปเรื่อยๆเขานำบ่ทันแล้วว่า
ให้เป็นของของน้อง
ให้เป็นของของน้อง ให้เป็นของน่ะมันม่วน ให้เป็นของของน้อง ในบ่องบ่อนจา ให้เป็นของของน้องในหม่องบ่อนจา แต่มันเรียนน่ะมันก็ ว่าไปจั่งใดมันก็ม่วน คันมันเป็นแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็เก่งคันมันบ่เป็นน่ะมันก็ อ้าปากโกโบอยู่นี่แหล้ว
คุณอิหยังนะแม่คุณข้าง
ให้เป็นควรของน้องในหม่องบ่อนจาคุณสร้างมารถขี่ คุณรถคุณหยังมีเบิดอะขี่พาเฮาไปลำคุณรถนี่นะ
คุณช้างม้ารถขี่
รถขี่พาหนะบ่ ต่อไป
รถขี่พาหนะ
เออ ก็รถพาเขาไปร้องไปรำนำก็เป็นคุณหมดจ้ะ ช้างก็แก่ ลากซุงให้คนก็คุณ
ผู้เพิ่น
ผู้เพิ่นพามาลำ ผู้เพิ่นพามาลำ ฮอดพาม ฮอดพามยาม ฮอดพามยามคอย เหนียวพาคอยหา เหนียวพาคอย
มาลำ
ฮอดพามยามคอย ท่องให้มันได้ ท่องมันได้แล้วแม่จั่งสิได้บอกจังหวะ จั่งสิได้บอกเจ้านายโทรบอกอาจีบ่ให้มาแล้วมันเสียงแหบ เสียงแหบ แต่ว่าลำไปลำไปมันก็ออกเสียงแม่น่ะ
ผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
มันไป ผู้เพิ่นพามาลำฮอดพามวันนี้ อ้าว ตื่นแล้วบ่นก มาอีหล่าลงมากรุงเทพฯไว้ ขึ้นเมือพร้อมแม่ แม่ตื่น 5 ทุ่ม แม่นอนแต่เว็น แม่เมื่อยเนาะ เมื่อคืนนี่ แม่เมื่อย แม่มานอน เรียงกลอนลำ ตาเถิมเถิมเข้า หลับมิดจีดี ฮู้เมือขึ้น 5 ทุ่ม 5 ทุ่มเท่าเดี๋ยวนี้บาดบ่นอน ทีละคันได้นอนนี่แล้วก็บ่นอน นายเจ้าของ ก็นอนฟังข่าวแหน่ ฟังหมอลำม่วนเฮาอัดไว้แหน่ มันตกบันไดแหน่ โอ้ย บ่ได้ดังใจปานใดล่ะลูกเอ้ย ก็เลยลุกมาค้นบักน้อยๆ มาใหม่นี่ บักน้อยๆ มาแหน่ บ่มีพื้นฐานอิหยัง ให้บอกเบิดซุโต มันอ่านบ่ออก ลายมือแม่มันอ่านบ่ออก เพิ่นมาว่ามาลำฮอดพามยามคอย แนวหาก้อย แนวพาก้อยมาถึงน้องพี่กะม่วน กะม่วนจอดอยู่นี่ กะม่วนจอดอยู่นี่ พาให้ พาให้อย่างถึง อย่างถึง พาให้อย่างถึง บ่ยาวอิหยังพอมิด กลอนสั้นๆ แม่นั่นมักแต่กลอนยาวๆ ลำมันจั่งเป็นสาวเป็นทวง กลอนโคโลเคเรบ่อยากลำหรอก ให้ล่วงถึง นี่ละคือการยกอ้อย่อคู่ บอกกล่าวป่าวไปถึงสู่ท่าน ให้มา หันกวางลำ ย่อมือยกใส่กำพวกผู้บ่เห็นโตผู้ที่ กายาทิพย์ทั่วจักรวาล แก่นอยู่ในแดนดงดาว ภูเขาก็แล้วแต่ปราบศัตรู ให้พ่ายแพ้ ปราบศัตรูให้พ่ายแพ้ วันนี้คู่สู่แนว ข้าขอวอนใส่แล้ว ทวยเทพอารักขา เทวดา เทวดาอินทร์พรหมดอกหมู่ยมพบาลเจ้า มเหสักรักเฝ้า ภูมิสถานเว้า เจ้าที่ทั้งเจ้าแม่ธรณี เฝ้าน้ำไว้ให้ ผู้เฝ้าน้ำให้กิน ผู้เฝ้าดินให้อยู่ยั้ง บ่อนมาตั้งขวางสนาม ทั้งคุณดินและน้ำ ธาตุสี่ลมไฟ มีพญาเตโช มีพญาอาโป มีพญาวาโย ดอกแม่ธรณีน้อย มีพญาอาโป มีพญาวาโย แม่ธรณีน้อย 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 สาธุเด้อ ให้มาดูแลข้อย ให้เสียงพลอย ให้เสียงพลอยไปยาวยาว อย่ามีโคแหบแห้งแห้งลาลาถอย ให้คนให้ย้อยย้อย บัดลำเลิกลานี้ ยืนอยู่บนเวทีให้ของงามตาเจ้า พวกผู้สาวหรือเฒ่า เหลียวมาเห็นให้ว่า เหลียวมาเห็นให้ว่าของ สิบบ้านตาห้าบ้านยอง ว่าลำร้องนั้นม่วนหัว สิบบ้านตาห้าบ้านยอง ว่าลำร้องม่วนหู ให้มีคนอยากฮู้อยากฟังบ่อนในจิต ขอให้มีคนคิดว่าอยากตามไปจ้าง เหลียวทางหลังเหลียวทางข้าง อยู่ทางกลางก็ให้ของ สาธุเด้อพ่อครูเด้อ แม่ครูเด้อ ให้มีแต่น้อผู้ย้อง จนถึงห้อง บ่อนสตางค์รางวัลให้ อยู่ยังขึ้นจนถึงห้อง ป้อนสตางค์รางวัลให้ อยู่ยังคืน เอ้ย โอ้ย น้อม แม่นบ่น้อนาย คันเว้าพื้นลำละมันมีหลายแบบ หลายแบบ มื้อลำแซ่บ มื้อลำแซ่บกะแซ่บ มื้อลำแซ่บกะแซ่บ ลำนัวกะนัว หาลางเทื่อ หาลางมื้อกะหัวสมองบ่เรียนละ แม่นสิเปลี่ยน แม่นสิเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนสังวาสบาดหลังกะบ่เป็นละ ถ้าฟังในหูพอน้อย เสียงนักกะดังค่อยๆ กลอนลำกะหลง เสียงกะดังค่อยๆ กลอนลำกะหลง